ครับวันนี้ครับผมแสนล่าพันธดงกับสำนักข่าว Thailand Morning News สู่ Look at Thailand ครับ เป็นเรื่องราวที่เก็บรายละเอียดของการที่จะสร้างเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกว่าเกาะเกร็ดต่อการที่จะสร้างเรียกว่าสร้างปอดของแผ่นดิน เราจะสร้างสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมของการสร้างพืชสีเขียวหรือที่เราบอกกันก็คือต้นไม้ครับ วันนี้ที่นี่จะแสดงบทบาทมากมาย เรามีผู้ร่วมในการรับรู้และร่วมการกระทำกิจกรรม และสังยิงสัญญากันว่า เราจะสร้างความยั่งยืนที่เกาะเกร็ด
ก็วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีที่ผมดีใจมากเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ทำให้เราเป็นการ matching ของทุกภาคีเครือข่าย ที่จะก้าวสู่ในเรื่องของที่เรียกว่าเป็นนนทบุรีโมเดลก็ได้ หรือจะเรียกว่าเป็นเกาะเกร็ดโมเดลก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทุกท่านมองภาพรวมเห็นเกาะเกร็ดเนี่ยจะมีประมาณ สองพันห้าร้อยถึง สองพันหกร้อย ไร่ จริงๆทุกคนต่างประเทศหรือประเทศไทยเนี่ยที่นี่คือแม่เหล็กอย่างดีมากเลย ไม่ว่าจะ search Google search อะไรมันจะเห็นที่นี่ก่อน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือว่าทุกคนรู้จักแต่ขอบของเกาะซึ่งมีพื้นที่นิดเดียวก็คือตรงบริเวณหมู่เจ็ดหมู่บ้านหนองอ่าง แต่พื้นที่ทั้งเกาะเนี่ยยังมีประมาณ สองพันหกร้อย ไร่ โดยเฉพาะกลางกลางเกาะที่เป็นเกษตร และขออนุญาตอธิบายว่าที่เกาะเกร็ดเราเนี่ยมีทุน ผมใช้คำว่าทุนนะครับ ทุนทางซอฟต์พาวเวอร์ครบหมด ส่วนกระบวนการซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาล เราก็จะไปใช้ทุนของเราเพื่อไปสอดคล้องกับของเขานะครับทำให้กระบวนการต่างๆเราทำในการขอมาในอนาคตที่ที่ภาครัฐและภาคเอกชนจะมาร่วมมือกันในครั้งนี้เกิดขึ้น
พื้นที่แห่งนี้เราตั้งใจมาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แล้วที่ผมเอาชีวิตทิ้งชีวิตที่นี่ให้ให้ให้กับเกาะเกร็ดแล้วนะครับเดิมทีก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มองเกาะเกร็ดแต่ว่าผมมองย้อนอดีตตอนช่วงที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยที่ว่าเฮ้ย
ทิ้งเลยเหรอครับ
ทุกอาทิตย์หรือเราคิดงานไม่ออกผมจะมาปั่นจักรยานที่เกาะเกร็ดนะครับสิ่งที่เรียกปั่นจักรยานเนี่ยมันก็ได้อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในในการสร้างงานนะครับสามปีไม่มีไกด์บนเกาะ เมื่อเราเราทำกิจกรรมเราเริ่มรู้เริ่มกระบวนการในการพาเที่ยวปั่นจักรยานแล้วก็ เริ่มผันตัวเองให้เป็น เป็นไกด์ท้องถิ่น นะครับจากไกด์ท้องถิ่นเราเข้าไปหาตามชุมชนตามชุมชนต่างๆเราเป็นผู้ให้เราไม่ได้เป็นผู้รับให้ พานักท่องเที่ยวไปให้ ตลอดเวลาในณปัจจุบันก็ยังทำนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็จะเป็นไกด์ท้องถิ่นที่พาเที่ยวเชิงลึกแล้วก็เชิงอนุรักษ์มีคนเดียวบนเกาะนะสิบแปดปี ที่ผ่านมานะครับณวันนี้ก็ยังมีการทำแรงแรงกระตุ้นจาก เพื่อนคนรอบข้างแล้วก็ได้มาติดต่อกับอาจารย์ปุ๋ยแล้วเราหวังว่าปีหน้าเราจะจัดงาน craft Art and Craft บนพื้นที่ของวัดเสาธงทองในลานเสาธงทองเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะเกลี่ยพื้นที่ให้เป็นทองตัวผมเองได้รับแต่งตั้งเป็น อินฟลู ของจังหวัดนนทบุรีเกี่ยวกับหนึ่งจังหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกาะเกร็ดวัดเสาธงทองนี้นะครับที่เราจะเป็นจุดกำเนิดแล้วก็เดิน ในในสิ่งที่เราจะสร้างวิสาหกิจชุมชนในช่วงเวลาต่อไปขอบคุณ
เราจะมีการประชุมอีกเป็นระยะระยะนะครับการประชุมในภาพรวมของนโยบายของอบจการประชุมในเรื่องของ focus group การประชุมในเรื่องของโครงการต่างๆของภาคมหาวิทยาลัยแยกเป็นส่วนๆและเป็นโมดูลไปประมาณนั้นนะครับว่าไม่ต้องกังวลเราจะมีการจัดเวทีในทุกระดับนะครับทุกเลเวลเลยเราต้องการที่จะทำให้คนที่ซ่อนเร้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเกษตรนะครับเปิดเผยตัวตนออกมาแสดงตัวตนออกมาให้โลกได้รู้ให้ได้เห็นให้เขาได้ขับเคลื่อนมาเพราะฉะนั้นเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับกระบวนการของเราเป็น social enterprise ต้องเดินพร้อมๆกันนะครับแล้วก็
ในคราฟงานศิลปะวัฒนธรรมได้ทุกคนในทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วม ปุ๋ยอยากมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวอย่าลืมว่า จุดประสงค์ของเราอะทำให้เป็นเมืองหลวงเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจในหลายๆมิติกับทางเกาะเกร็ดแรงกระเพื่อมนั้นในวัน ในวันที่ปุ๋ยจัดงานแล้ว วินมอไซค์บอกว่า อาจารย์ รายได้วินที่อาจารย์จัดในสามวันที่ผ่านมายอดสูงมากเพราะอะไรคะเพราะมีคนมาเที่ยวมากขึ้นหรือแม้ยอดที่ได้จากกลุ่มคนที่เป็นศิลปินต่างชาติศิลปินต่างต่างพื้นที่ศิลปินแห่งชาติมามันก็เกิดการซื้อขายเกิดการใช้จ่ายเกิดการท่องเที่ยวในในกลุ่มดังนั้นมันคือความที่ทุกคนได้เท่ากันค่ะแล้วถามว่าเกษตรคิดว่า อาจารย์จัดงานครับไม่เกี่ยวอะไรกับเกษตรเลยหนึ่งเป้าหมายที่เราอยากที่จะช่วยให้ไม่ใช่เกษตรที่ขายของแล้วได้เงินแต่เป เป็นเกษตรที่เกิดการท่องเที่ยวและได้เงิน ถ้างานเราคาดหวังว่าเราจะเอางานของเราไปไว้ตามมุมเกษตรต่างๆ เพื่อให้ทุกคนปั่นไปแล้วก็ไปอยู่ไปเห็นแล้วมีส่วนร่วมเหมือนที่เมืองนอกทำอะค่ะ พื้นที่ทุกพื้นที่คือการท่องเที่ยวได้หมด งานเกษตรก็คือการท่องเที่ยวได้ แปลงเกษตรก็คือการท่องเที่ยวได้ ถ้าเราคิดไปในมุมเดียวกันว่าเราทุกคนจะช่วยกันมันทำได้ค่ะ ต่อไปเห็นทททใช่ไหมคะ ตั้งธงไว้ว่าจะให้เกาะเกร็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต คืออยู่ทุกที่บนเกาะเลยอะค่ะ
มารวมกันและทำฉันทามติกันว่าเราจะพัฒนาการท่องเที่ยวในรูปแบบไหน
ก็เชิญทุกท่านมาร่วมกันอีกครั้งนะครับเราจะเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่การจัดงานเกาะเกร็ดให้คนรู้จักเป็นระดับโลกนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งรูปวาด มีงานปั้นงานเป่าแก้ว ซึ่งศิลปินจากต่างประเทศดังๆ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งในสิบของของโลกอ่ะ มาทำไว้เยอะมาก เกิดงาน Art and Craft ขึ้นมา แล้วก็ข่าวเนี่ยได้กระจายไปต่างประเทศ เพราะว่าทางทททเนี่ยมาร่วมมือกับเรานะครับ ทางจังหวัดนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกธงชัยเกาะเกร็ดเนี่ยเป็นเม็ดเป็นเพชรอยู่ในจังหวัดนนท์นะครับ ถ้าเราเข้าไปใน เว็บไซต์ของทางจังหวัดทางเมืองจีนเนี่ย ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ย เวลาเราเข้าถึง แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เราพิมพ์ว่าประเทศไทยเนี่ย เกาะเกร็ดนี่ขึ้นก่อนเลยนะหนึ่งในสิบของแหล่งท่องเที่ยวในในประเทศไทยของเรานะครับ ที่ที่ตอนนี้ ชาวจีนรู้จักมามานานแล้ว แล้วก็พยายามมาเที่ยวตั้งแต่สมัยก่อนที่โควิดจะเกิดขึ้นมา
ไม่ใช่แค่ให้ประเทศไทยเห็นแต่ยังให้เห็นทั้งโลกเลยนะครับเพราะแรงกระเพื่อมที่จากต่างชาติเจ็ดประเทศที่เข้ามาเนี่ยพอเขากลับบ้านไปเขาก็จะมีผู้ติดตามศิลปินระดับประเทศของเขาอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่กระแสภาพออกไปไกลๆว่าเกาะเกร็ดเราก็จะกลายเป็นเพชรเม็ดงามของจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เป็น rare item อาหารอร่อยอร่อยอยู่มีเยอะ แต่ว่าไม่เคยเปิดให้ชาวบ้านรู้เลย เกษตรมีขายของนอกตลาดตามพื้นที่เยอะแต่ถามว่าคนทั่วไปได้กินไหมน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดนะครับ เปิด open เลยว่าเอ้ยคนจะเข้ามาเข้ามาได้เลย เพราะว่างานจัดงานครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดล่องเรือ คนก็มาร่วมงานประมาณตั้งแปดพันคน ซึ่งก็เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเผื่อมาที่นี่จับจ่ายคนละร้อยสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันเยอะมาก แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมด้วย ไม่ใช่แค่งานคราฟต์อย่างเดียว เศรษฐกิจรอบเกาะทั้งหมดก็ต้องมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร เรื่องของเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ในพื้นที่นะครับ หรือว่าร้านค้าต่างๆ ในพื้นที่ก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับคือเราจัดงานให้ชูอัตลักษณ์ของมอญขึ้นมาให้มันเด่นขึ้นมา ส่วนนี้เราอยากจะทำส่วนนั้น พูดถึงมอญปุ๊บจะต้องนึกถึงเกาะเกร็ดให้ได้
ครับ เรื่องราวเหล่านี้ผมนั้นต้องเก็บเป็นรายละเอียดมากมายครับ ไทยกับกับกับนักข่าว Thailand Morning News ใน Look at Thailand ผมจะล่าพันธดลครับ สวัสดีครับ